ถอนเงิน หนึ่งหมื่น บาท รอบที่เก้ากับซิมปันสุขอีกแล้วค่ะ เมื่อวานเพิ่งถอนไป หนึ่งหมื่น เข้าบัญชีไปนะคะ แล้ววันนี้ก็มาถอนอีก หนึ่งหมื่น เข้าบัญชีกันอีกไหม มาดูกันค่ะกับโครงการซิมปันสุขค่ะทุกคนมาดูเลยนะคะ กับกล้องถอนเงินให้ดูกันก่อนเลยค่ะ อ่า นะคะ ก็นี่เลยแม่เล็กก็เป็นสมาชิกของโครงการดีลเลอร์ซิมปันสุขค่ะเนี่ยนะคะก็จะเป็นชื่อของแม่เล็กเอง อันนี้คือสดๆเลยนะ เออแล้วนะคะแม่เล็กก็นะคะมาประมาณสักสามเดือนนะคะนะคะพี่ต้อมทองสุขเป็นคนแนะนำมานะคะ ต้องขอบคุณพี่ต้อมมากๆเลย แล้วก็มีระบบ เอฟ บี โอ โดยพี่จ๊อบนะคะ เทรนงานให้ทุกวันค่ะ จึงทำให้พวกเรารับรายได้แบบนี้จากการที่เรามาเรียนรู้ทำตามระบบ ระบบเนี่ยเขาดีมากสอนฟรีใครไม่เป็นเข้ามาเหอะเดี๋ยวรับรายได้แบบนี้ไปด้วยกันแน่นอน นี่เลยนี่คือแม่เล็กเองวาสนานุแทนแล้วก็นะเป็นสมาชิกดีลเลอร์ซิมปันสุขเนี่ยตอนนี้สามเดือนรับค่าคอมไปแล้ว สองแสนสองหมื่นสองพัน นะคะ แล้ววันนี้อ้าววันนี้ก็รับรายได้ไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อย นะคะ ที่สำคัญรับวันนี้พรุ่งนี้ถอนใช้เข้าบัญชีได้เลยนะคะ แล้วเล็กก็มียอดให้ถอนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่แสนสามหมื่นอัพเช่นเดียวกันค่ะนะคะ เมื่อวานเพิ่งจะถอนไปนะคะ วันนี้โผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะอ่ะไปดูกันถอนเงินยังไงก็กดตรงช่องถอนเงินเลย อ่าเนี่ยค่ะทุกคน แล้วมันจะมีกระเป๋านะคะ อ่า แล้วก็กดตรงกระเป๋าตรงนี้ ตรงเบอร์โทรนี้ตรงนี้ อ่ะ กดเข้าไปนะคะ เอ้ย แล้วมันก็จะมีแจ้งค่ะเนี่ยค่ะ ก็เป็นยอดกระเป๋าของเราสามารถมียอดให้ถอน หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท อันนี้ชื่อแม่เล็กวาสนาผูกบัญชีไทยพาณิชย์ไว้เลขบัญชีนะคะ ใครจะโอนมาให้แม่เล็กเลขบัญชีนี้ก็ได้นะ <laughs> นะคะ แล้วก็ถอนสูงสุดได้ หนึ่งหมื่น บาทเลยค่ะ สมมุติว่าถ้าเราเนี่ยกลับไปที่ตรงนี้นะ ถ้าเรามีรายได้รายวันนะคะ เราไม่จำเป็นต้องให้สะสมถึง หนึ่งหมื่น แล้วค่อยถอน ถ้าเรารับรายได้วันนี้ สามร้อย หนึ่งพัน หรือกี่ร้อยกี่พันกันแล้วแต่ไม่ต้องรอให้ครบ หนึ่งหมื่น พรุ่งนี้ก็ถอนใช้ได้เลยนะคะ อ่า วันนี้แม่เล็กมียอดให้ถอนทั้งหมด แสนสามหมื่น ก็จะถอนนะคะ อ่า เต็มเลยคือสูงสุดวันละหมื่นก็ถอนสูงสุดเลยนะคะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น อ่า นะคะถอนรอบที่เก้าแล้วนะคะทุกคนค่ะ ดีไหมคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ มันก็จะมีนะคะ ข้อมูลขึ้นมาว่าเราถอนเงิน หนึ่งหมื่น หักค่าธรรมเนียมนะคะ สามสิบ บาท อ่า นะคะแล้วก็หักภาษีนะที่จ่ายสามร้อยบาทนะคะยอด หนึ่งหมื่น ก็จะเหลือ เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะก็กดยืนยันค่ะเขาก็จะมีนะคะ โอ ที พี ค่ะส่งไปที่นะคะเบอร์ซิมปันสุขของเรานี่เลยเนี่ยค่ะนี่ค่ะนี่คือ dealer ซิมนะคะเห็นไหมมันมี โอ ที พี ส่งมาก็เอามากรอกค่ะก็ โอ ที พี ก็เจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดแปดนะคะ สองสองเก้าเออแล้วก็กดยืนยันค่ะ นี่เลยนะคะชื่อแม่เล็กวาสนานุแทนเห็นไหมทำรายการนะ เออนะคะวันที่นะคะหกเดือนกันยายนนะคะเห็นไหมถอนเงินเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที ยอดถอน หนึ่งหมื่น นะคะหักค่าธรรมเนียมสามสิบหักภาษีที่จ่ายสามร้อยเหลือ เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ ค่ะเออนะคะหกร้อยเจ็ดสิบนี่เลยเงินเข้าบัญชีทันทีค่ะทุกคนค่ะให้ดูนะอ่าเข้าบัญชีทันทีเลยเห็นไหมคะ เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบ มาดูกันว่าตรงกันไหมโอ้แม่เจ้าตรงกันเลยใช่ไหมคะทุกคนถอนปุ๊บเข้าบัญชีทันทีเรียลไทม์มากๆค่ะทุกคนค่ะอยากให้ทุกคนมารู้จักซิมปันสุขจะได้รับรายได้แบบนี้ไปด้วยกันนะคะก็เดี๋ยวขออนุญาตแคปเอาไปทำรีวิวหน่อยนะคะแคปก่อนแคปก่อน นะคะเออนะคะแล้วก็บันทึกแบบยาวนะคะบันทึก ถอนนะคะถอนไปเลยทุกคนนะคะเป็นสายถอนนะเนี่ย นะคะนี่ก็คือรับรายได้กันแบบนี้เลยนะคะดีมากๆค่ะอนุญาตกลับกล้องนะคะ อ่าทุกคนนะคะก็มาไลฟ์นะคะถอนเงินรอบที่เก้าแล้วนะคะเออนะคะกับโครงการดีลเลอร์ซิมปันสุขแม่เล็กเนี่ยนะคะบอกเลยว่าไม่ใช่คนเก่งนะแต่ว่าเป็นคนที่เปิดใจนะคะรับฟังข้อมูลใหม่ๆนะคะต้องขอขอบคุณพี่ต้อมด้วยแหละที่มาเล่ากับนะคะเรื่องราวนะคะดีๆแบบนี้ให้รู้จักดีลเลอร์ซิมปันสุขนะคะแม่เล็กก็รับโอกาสแล้วก็ฟังค่ะนะคะพอฟังเออมันดีนะคะก็เลยเข้าไปศึกษาข้อมูลในระบบได้ไปเจอนะคะบอสเตนะคะผู้ก่อตั้งซิมปันสุขค่ะที่นะคะสร้างระบบดีๆแบบนี้มาสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนไทยต้องขอขอบคุณบอสเตค่ะแล้วก็นะคะขอขอบคุณนะคะพี่ๆซูมนะคะทุกวันเลยแล้วก็พี่ๆที่สอนตั้งแต่บ่ายสองบ่ายสามอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราพี่ๆครอบครัวซิมปันสุขที่ประสบความสำเร็จหลายๆท่านก็มาให้ความรู้เราก็เข้าไปเรียนรู้ศึกษาข้อมูลนะคะและที่สำคัญเราอยู่สายงานของพี่จ๊อบผู้ก่อตั้ง เอฟ โอ บี ค่ะพี่จ๊อบนะคะเป็นอีลิกหญิงคนแรกในประเทศไทยและรับรายได้สูงสุดในโครงการซิมปันสุขได้ทำระบบ เอฟ บี โอ ตอนเที่ยงให้กับเรา ดีลเลอร์ใหม่ๆได้เข้าไปเรียนรู้นะคะเพื่อจะได้มีรายได้ตามมาด้วยกันซึ่งสอนฟรีสอนทุกวันถ้าวันนี้ใครนะคะว่างานตกงานหรือทำงานออนไลน์อยู่แล้วอยากจะทำงานเสริมนะคะเป็นงานหลักก็ได้ทำคู่กับงานประจำงานออนไลน์ที่เราทำอยู่นะคะเข้ามาเรียนรู้ในระบบกันรับรองเราจะมีรายได้แบบที่แม่เล็กถอนแบบนี้แน่นอนค่ะง่ายมากๆแค่เปิดใจลองมาฟังข้อมูลดูนะคะสวัสดีค่ะคุณพิชยาและแม่เล็กเนี่ยบอกเลยว่าทำออนไลน์หลายตัวอยู่แล้วค่ะนะคะแล้วเล็งเห็นว่าออนไลน์ทุกตัวที่แม่เล็กทำอะค่ะมันก็ต้องนะคะใช้อินเทอร์เน็ตค่ะวันนี้ดีลเลอร์ซิมปันสุขนะคะเกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตแต่เล็กไม่ได้มาขายซิมแล้วก็อินเทอร์เน็ตพี่ๆน้องๆนะคะ เพราะว่านะคะที่เล็กทำออนไลน์เนี่ยเล็กต้องใช้อินเทอร์เน็ตจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตเดือนหนึ่งก็ประมาณ สองพัน up ค่ะแต่เล็กไม่เคยได้ส่วนแบ่งการตลาดจากการใช้อินเทอร์เน็ตพอมารู้จักดีลเลอร์โครงการซิมปันสุขค่ะเขาบอกว่ารับศูนย์บริการออนไลน์ก็เลยฟังข้อมูลดูนะคะศูนย์บริการออนไลน์คือแบบไหนนะแม่เล็กก็ฟังข้อมูลอ๋อเขาให้เราเป็นศูนย์บริการออนไลน์ไม่ใช่ลูกค้าทั่วไปลูกค้าทั่วไปคือซื้อซิมใช้ซื้ออินเทอร์เน็ตใช้เติมเน็ตใช้นะคะทุกเดือนแต่วันนี้เขารับศูนย์บริการทั่วไปหมายความว่าให้เราเป็นศูนย์บริการออนไลน์ขึ้นสัญญาณฟิลกับซิมปันสุขนะคะเพื่อที่ในอนาคตเราเป็นศูนย์บริการออนไลน์เคลื่อนที่ไม่ต้องมีหน้าร้านไปให้บริการลูกค้าทั่วไปเช่นให้บริการลูกค้าซื้อซิมให้บริการลูกค้าเติมอินเทอร์เน็ตให้บริการด้านอื่นๆหรือรับสิทธิประโยชน์มากมายเช่นสหกรณ์หรือมีแหล่งร้านค้าออนไลน์พันธมิตรราคาถูกหรือมีช่องทางให้เอาสินค้าไปวางจำหน่ายหรือกระเป๋า wallet และก็อื่นๆสวัสดีค่ะคุณจารุวรรณนะคะนี่คือศูนย์บริการออนไลน์ถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกก็คือถ้าเราใช้สามค่ายดังเวลาที่เรามีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตซิมโทรศัพท์สามค่ายดังก็จะบอกว่าให้เราไปติดต่อศูนย์นั่นแหละค่ะคือศูนย์แบบนั้นแหละเขาเรียกว่าศูนย์แต่เป็นศูนย์ออฟไลน์และก็ต้องใช้งบหลักหลายล้านในการเป็นศูนย์แล้วก็ต้องมีหน้าร้านต่อให้เรามีเงินเขาก็ไม่มีโอกาสให้เราได้ไปอยู่ตรงนั้นเนื่องจากปัจจุบันค่ะอะไรก็ออนไลน์บอสเตผู้ทันสมัยของเรามองว่าออนไลน์เนี่ยสำคัญมากคนหนีไม่พ้นแล้วก็ต้องใช้โทรศัพท์จับมือถือกันเยอะใช้อินเทอร์เน็ตกันเยอะวันนี้เกิดขึ้นสัญญาณน้องใหม่ค่ายที่สี่คือฟิลนะคะที่นะคะเป็นของคนไทยโดยบอสเตนะคะและที่สำคัญตอนนี้ไม่รับลูกค้าทั่วไปมารับศูนย์บริการออนไลน์ที่จะไปให้บริการลูกค้าทั่วไปในอนาคตค่ะทุกคนนะคะและเราจะได้ใช้อินเทอร์เน็ตฟรีเดือนแรกให้ได้ซิมเดือนแรกเขาไม่ได้มาขายซิมเรานะเขามาให้เราเป็นศูนย์บริการออนไลน์เดือนแรกนะคะให้เราใช้เน็ตฟรีค่ะได้ใช้ค่าโทรฟรีค่ะได้อินเทอร์เน็ตนะคะซิมฟรีค่ะและเราจะได้ระบบฟรีค่ะเครื่องมือฟรีในการที่ในอนาคตไปรับลูกค้าทั่วไป เมื่อเรามาเป็นดีลเลอร์ซิมปันสุขในอนาคตเราจะได้รับลูกค้าทั่วไปนะ ถ้าลูกค้าเรามีการซื้อซิมหรือมาเติมอินเทอร์เน็ตกับเราเนี่ยเราก็จะได้รับส่วนแบ่งการตลาดของค่ายคลื่นสัญญาณฟิลค่ะ โดยได้รับส่วนแบ่งกำไรจากการที่ลูกค้าเติมเงินค่ะ คุณรู้หรือไม่ว่าคนไทยเล่นมือถือขาดอินเทอร์เน็ตไม่ได้ และที่สำคัญนะคะ งบนะคะกำไรของสามค่ายดังเนี่ยจากอินเทอร์เน็ตน่ะสูงมากและก็เยอะมาก แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปได้รับสามค่ายดังแบบนั้นหรอกนะ แต่วันนี้ดีลเลอร์ซิมปันสุขคลื่นสัญญาณฟิลอะค่ะนะคะ ก็จะเป็นคลื่นน้องใหม่ที่คนไทยสามารถได้รับส่วนแบ่งการตลาดนะคะกำไรจากอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะคนที่เป็นศูนย์บริการออนไลน์ของดีลเลอร์ซิมปันสุขค่ะ ในอนาคตไม่รับแล้วนะคะ รับแค่จำนวนจำกัดเท่านั้นที่เป็นศูนย์บริการออนไลน์ของดีลเลอร์ซิมปันสุขคลื่นสัญญาณฟิลในอนาคตปิดค่ะ เมื่อปิดแล้วก็จะรับลูกค้าทั่วไป ถ้าวันนี้คุณไม่ตัดสินใจมาเป็นดีลเลอร์ซิมปันสุขคลื่นสัญญาณฟิลในอนาคตนะคะ ก็จะมีแค่ลูกค้าทั่วไปที่มีหน้าที่แค่ใช้อินเทอร์เน็ต ใช้ซิม เติมเงินทุกเดือน แต่ตอนนี้มารับดีลเลอร์ซิมปันสุขค่ะ เพื่อมีระบบไปทำนะคะ ให้บริการลูกค้าทั่วไปในอนาคต และอนาคตเราก็มารับลูกค้าทั่วไปเพื่อรับส่วนแบ่งการตลาดคลื่นสัญญาณฟิลไปด้วยกันค่ะ และที่สำคัญทุกคนค่ะ วันนี้นะ ถ้าเราจับมือถือทั้งทีก็จับให้มันได้เงินนะคะ วันนี้ทุกคนค่ะ ถ้าใช้อินเทอร์เน็ตทั้งทีใช้ให้มันได้เงิน วันนี้แม่เล็กมาเป็นดีลเลอร์ซิมปันสุขใช้เวลาแค่สามเดือน รับค่าคอมมิชชั่นไปสองล้าน up ละ ถอนเงินวันละหมื่นให้ทุกคนดูแล้วเนี่ยค่ะ ดีไหมคะ จากที่เล็กต้องทำงานออนไลน์หลายตัวอยู่ละ ต้องใช้มือถือใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ละ แต่เล็กไม่เคยได้กำไรส่วนแบ่งการตลาดอินเทอร์เน็ตสามค่ายดังนั้นเลย จนมาวันนี้เล็กก็ได้ส่วนแบ่งการตลาดนะคะ อ่ากำไรนะคะจากนะคะกับดีลเลอร์โครงการซิมปันสุขค่ะ ซึ่งดีมากๆเลย ก็อยากให้หลายๆคนลองเปิดใจมาฟังข้อมูลดูก่อนนะ ที่สำคัญทุกคนลองจินตนาภาพดูนะคะ ว่าในอนาคตทุกอย่างก็ออนไลน์หมด คนไทยจะต้องมีมือถือมากกว่าหนึ่งเครื่อง คนไทยก็ขาดอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะคะ คนไทยต้องเติมอินเทอร์เน็ตใช้ทุกเดือน วันนี้เรามาเป็นดีลเลอร์ซิมปันสุขคลื่นสัญญาณฟิลเรามาตอบสนองความต้องการของคนที่ขาดอินเทอร์เน็ตไม่ได้ ในอนาคตใครที่เล่นออนไลน์ เราประชาสัมพันธ์ใครอยากเติมอินเทอร์เน็ตกับเรามาเติมได้ เพราะเราเป็นศูนย์บริการออนไลน์เคลื่อนที่ไม่ต้องมีหน้าร้านถูกต้องไหมคะ แล้วเราได้กำไรจากที่ลูกค้าเติมเงิน นะคะ แล้วก็หลายๆคนก็แบบต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นนะคะโซเชียลมีเดียต่างๆ แล้วเราให้บริการอินเทอร์เน็ตด้วยมือถือเครื่องเดียวอยู่ที่ไหนของประเทศไทยก็ให้บริการได้ จะดีไหมคะ แล้วเราไหนๆเราก็ใช้อินเทอร์เน็ตละ เราลองใช้อินเทอร์เน็ตให้มันมีรายได้กลับมาสิ เหมือนที่แม่เล็กทำสินะคะไหนๆเราก็ต้องใช้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะจนจะรวยจะทำอาชีพอะไรทำงานออนไลน์ตัวไหนก็ต้องใช้อยู่แล้วถูกต้องไหมคะ ดูอย่างแม่เล็กสิทำงานออนไลน์ต้องหลายตัวเราก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ พอเราเพิ่มซิมปันสุขเข้าไปทำให้เรามีกระเป๋าเงินมากกว่าหนึ่งช่องทาง ได้รับรายได้มากกว่าเดิมด้วย แล้วก็ทำคู่กับงานออนไลน์ที่ทำไปซึ่งดีมากๆเลย อยากให้ลองเปิดใจนะคะ มาฟังข้อมูลดีลเลอร์ซิมปันสุขกันนะ เนี่ยเดี๋ยวเล็กกลับกล้องให้ดูนะคะ หน้าตาของซิมปันสุขเนี่ยค่ะ เห็นไหมเขาก็จะมีแบบมีปักหมุดมีถอนเงิน มีเติมเงินแพ็กเกจนะคะ เนี่ยค่ะคือเครื่องมือนะผังดีลเลอร์คอมมิชชั่นแพ็กเกจดีลเลอร์ใหม่นะคะ สิทธิดีลเลอร์ใหม่เนี่ยพอเราเป็นดีลเลอร์ซิมปันสุขเราเป็นศูนย์บริการออนไลน์นะเราจะมีเครื่องมือเอาไว้ให้ไปรับลูกค้าทั่วไปเติมเงินให้ลูกค้าขายซิมหรือเอาร้านค้ามาวางไว้ในนี้ หรือสหกรณ์อะไรอื่นๆมากมายกระเป๋า e-wallet ซึ่งลูกค้าทั่วไปไม่สามารถรับสิทธิตรงนี้ได้ แต่เป็นศูนย์ดีลเลอร์บริการนะคะออนไลน์ของซิมปันสุขเราจะมีเครื่องมือแบบนี้ที่จะไปรับลูกค้าทั่วไปดีมากๆเลยหลายคนนะคะ ตัดสินใจมาเป็นดีลเลอร์ซิมปันสุขเข้าระบบทำความเข้าใจเรียนรู้ เพราะมี train สดทุกวันเที่ยงบ่ายสามหนึ่งทุ่มหลายคนเข้าระบบรับได้ได้หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักเสียหลักแสนเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีพี่กบนะคะพี่จ๊อบรับรายได้หลักล้านแล้ว ซึ่งนะคะ โครงการดีลเลอร์ซิมปันสุขเพิ่งเปิดไม่นานนี้เอง แต่ว่ามีคนประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายเลย แล้วลองคิดดูในอนาคตไปรับลูกค้าทั่วไป ให้บริการซิม ให้บริการอินเทอร์เน็ต ให้บริการด้านอื่นๆ รับรายได้กระจุยกระจาย ยั่วเยี้ยกันไปหมดแน่นอนเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ไลฟ์เนี่ยเล็กก็มาบอกต่อให้ทุกคนได้เปิดใจมาฟังโครงการซิมปันสุขกันนะ หากใครสนใจติดต่อคนแชร์ หากใครสนใจก็ลองทักแชทมาคุยกับแม่เล็กได้ แม่เล็กก็จะเป็นคนที่ช่วยให้ข้อมูล วันนี้แม่เล็กขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์ถอนเงินใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีรายได้เยอะๆค่ะ บ๊ายบาย